ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ถุงแป้ง ดอท อะไร สามสิบเก้า อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเห็นวิวด้านหลังแบบนี้ก็คือตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกษตรแฟร์ สองพันยี่สิบห้า ค่ะทุกคน วันนี้นะคะถุงแป้งก็มาเดินเกษตรแฟร์กับเพื่อนๆพิตตี้นะคะ แบบมาเดินแบบหาของกิน <laughs> อันนี้พิตตี้ลินนะคะ <laughs> พิตตี้ลินเอ่อพวกเราเนี่ยมาเดินเกษตรแฟร์เพื่อที่จะหาของกินเนาะแล้วก็เดินแบบช็อปชมชิลนะคะ ซึ่งถุงแป้งเองเนี่ยก็กลับมายังที่เดิมนะคะ เพราะว่าถุงแป้งเองเนาะเป็นศิษย์ของเกษตรเนาะจบมาแล้ว สอง ปีนะคะ วันนี้ก็ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูกันว่าเกษตรแฟร์เนี่ยมีอะไรเด็ดมีอะไรดี แล้วก็วันนี้เราจะซื้ออะไรไปกินบ้างนะคะ คือเราแบบ พร้อมลุยแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะดูว่าเกษตรแฟร์ สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไงก็สามารถที่จะ เข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ดูเป็นแนวทางได้ว่าถ้ามาปีหน้าเนี่ยฉันจะไปทางไหนอะไรไงเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทัวร์เดินเกษตรแฟร์กันดีกว่า แล้วไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างค่ะ เห็นเมื่อกี้จะเป็นโซนแบบว่าโซนผลไม้เนาะ เออแบบใหญ่มาก แล้วคือสตรอเบอรี่คือแบบว่า
เบิ่มเบิ่ม
เออเบิ่มเบิ่มแล้วราคาราคาถูกอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาทำให้ถูกได้ไง เพราะว่าถุงแป้งอ่ะเคย เคยสั่งมาจากเชียงใหม่เลยนะ ประมาณครึ่งโลอย่างเงี้ยสามร้อยกว่าบาท ซึ่งได้ไม่เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบผลไม้ก็ ก็ก็เป็นมามามาโซนนี้ได้ แล้วอีกอย่างคือมันไม่ได้มีแค่สตรอเบอรี่ มันก็จะมีผลไม้อื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูโซนต่อไปกันค่ะ ได้น้ำมาแล้วนะคะ คือเดินเหนื่อยแล้วก็หิวน้ำเนาะ ก็ไปเจอร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดนะคะ ก็คือขายน้ำแก้วละยี่สิบห้าบาทเอง อันนี้เป็นอัญชันมะนาวนะคะ ราคาถูกโอเคแล้วแบบสดชื่นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านถัดไปกันค่ะ คือทุกคนค่ะเรามาอยู่ในโซนนิสิตแล้วแต่ว่า เงียบมากมีมีบางร้านแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือน้องๆเขาน่าจะเรียนอยู่นะคะ ก็คือเงียบเกินจนจบแบบจบโซนนี้แล้วอะเออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆกันดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินกลับมาซื้อผลไม้อีกรอบนึงนะคะก็คือร้านสตรอเบอรี่แบบเยอะมากอะ ไซส์ไซส์แบบ ไซส์ใหญ่มาก มีเชอร์รี่ด้วยนะเชอร์รี่แบบสองร้อย ค่ะทุกคนค่ะเราเดินเกษตรแฟร์นะคะซึ่งเราอ่ะก็ซื้อชมพู่นะคะพันธุ์แบบพันธุ์ของแบบราชดำเนินนะคะก็ซื้อชมพู่แล้วก็มีสตรอเบอรี่ค่ะที่ถ่ายให้ทุกคนดูก็คือ เยอะมากแบบเดแบบร้านติดติดกันเลยอะนะคะแล้วอันเนี้ยก็คือกับข้าวจากโรงอาหารมอเกษตรนะคะ <laughs> ถูกๆไงเออวันนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้นะคะคือหมดไปไม่ถึงห้าร้อยบาทนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆอีกรอบนึงเนาะแล้วเดี๋ยวก็กลับกันค่ะ ทุกคนคือเดินไปเดินมาเราได้อันนี้เพิ่มอีกแล้วหน่อไม้ต้มใบยะนางนะคะนี่ ถุงละห้าสิบบาทแล้วก็เอาไปกินกับพวกแบบน้ำพริกกะปิคือเขาให้ชิมรสชาติใช่ป่ะมันก็จะมีความ feel แบบ หวานๆเนาะแล้วแล้วถุงแป้งเป็นคนชอบกินหน่อไม้กับข้าวสวยอะไรเงี้ยเนาะค่ะเอาล่ะทุกคนคือภาพรวมของเกษตรแฟร์ สองพันยี่สิบห้า นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ถุงแป้งมาเดินประมาณสักประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะคะโซนนิสิตหรือว่าร้านค้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยเปิดเต็มที่แต่ก็มีแล้วนะคะคนก็มาเดินไม่พลุกพล่านเท่าตอนเย็นแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถุงแป้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับถุงแป้ง ดอท อร่อยสามสิบเก้า ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ดูไว้เป็นแนวทางก็ได้ว่าเอ้ยฉันจะมาเกษตรแฟร์ปีหน้าฉันจะมาซื้ออะไรนะคะดูไว้เป็นแนวทางก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ถุงแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะดูคลิปให้สนุกนะคะทุกคนเที่ยวให้สนุกด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ